สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United กันเหมือนเดิมนะครับหลังเกมนะฮะ ก็ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยในเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนาโซชานะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมา พูดถึงเรื่องของแผนการใช้ ระบบการเล่น 3-5-2 ที่เราได้เห็นกันในเกมที่พบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นั่นแหละนะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้เครดิตเกี่ยวกับคู่กองหน้าของเราครับถึงแม้ว่าอายุรวมกันเนี่ยจะเยอะแล้วก็ตามนะคาวานี่แล้วก็โรนัลโดครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเตะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการลงเล่นนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่พักหนึ่งในช่วงของครึ่งแรกนะครับนะช่วงต้นครึ่งแรกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งคู่ก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ฟอร์มเข้าฝักเล่นเข้าขากันได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ซ้อมได้ดีด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสูตรสำเร็จในเกมนัดถัดไปก็ได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ทางโอเลกุนาโซชาเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์มานะครับรวมทั้งมาคาร์ แรชฟอร์ดด้วยนะที่ลงมายิงปิดท้ายนะครับนะก็ ระบบการเล่นนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามเกมบ้างนะครับ 4-2-3-1 อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวถูกไหมครับโดนจับทางได้บางเกมที่เรามองว่าควรใช้ 3-5-2 ก็นี่แหละฮะก็ควรใช้มันก็เป็นผลจริงๆนะครับ โอเค อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของผลงานภาพรวมของราฟาเอล วารานด้วยนะครับโอเล่ก็ได้มีการกล่าวชมนะครับว่า เราเนี่ยทำงานกันอย่างหนักทั้ง ทุกช่วงสัปดาห์เลยนะครับทั้งช่วงสัปดาห์ทั้งสัปดาห์เลยนะฮะนักเตะเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับราฟาเอล วารานเนี่ยเป็นนักเตะชั้นยอดเขาอ่านเกมได้ดีครับมีทั้งความเร็วแล้วก็มีทั้งประสบการณ์นะครับการได้ราฟาเอล วารานมาในช่วงนี้กับคืนทีมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรามากว่าวารานตอนแรกเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วก็แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับนะฮะแต่ว่าตอนนี้กลับมาก็ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดีนะครับในเกมใหญ่ที่เราบุกไปยิงสเปอร์แล้วก็ชนะได้แล้วก็ วาราน ในเกมพบกับสเปอร์เนี่ยเล่นได้ดีด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของบรูโน่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับทางโอเล่ก็บอกว่ามันเป็นประตูแรกที่สำคัญมากๆครับบรูโน่ผ่านบอลได้ดีนะครับโรนัลโดก็จบสกอร์ได้แบบสวยสดงดงามมันเป็นลูกยิงที่แสนวิเศษจริงๆนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สรุปมาก็คือเรื่องของโปรแกรมนัดหน้านะครับคือโอเคนัดนี้เราชนะได้แต่ว่าโปรแกรมนัดหน้ายังมีเกมยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสู้กันต่อไปนะครับเรามีงานหนักรออยู่ใน UCL นะครับแล้วก็การดวลกับซิตี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ใกล้เคียงกันเวลาไล่เลี่ยกันนะครับเพราะฉะนั้น เรายังมีงานหนักรออยู่นะครับ อีกหลายเกมนะหลังจากนี้นะครับไม่ใช่เพียงแต่เกมกลางสัปดาห์แล้วก็เกมพบกับซิตี้เท่านั้นนะครับ ส่วนในรายของสกอตต์แม็กโทมินีครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับในช่วงเกมที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องของโอเลกุน่าโซชาไม่ใช่เรื่องของแม็กโทมินีนะครับ ซึ่งโอเลกุน่าโซชาเนี่ยก็ได้ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของสกอตต์แม็กโทมินีครับว่าเป็น of the match ได้เลยนะครับเป็น man of the match ได้เลยนะครับในเกมนัดนี้นะฮะคือในมุมมองของโอเล่เนี่ยเขามองว่าทางแม็กโทมินีเล่นได้แบบโดดเด่นมากๆนะครับเอาชนะการปะทะได้พุ่งขึ้นไปข้างหน้านะครับมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมรุกนะครับเก็บบอลนะครับได้เป็นอย่างดีเปลี่ยนเกมได้แล้วก็มีการสกัดจังหวะตั้งเตะมีการสกัดหลายๆจังหวะที่มันเกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่กล่าวชมเด็กคนนี้นะครับนะถึงแม้ว่า มุมมองบางมุมมองหลังเกมกูรูบางคนนะครับแฟนผีอาจจะมองว่ายังไม่สดก็ตามแต่ในมุมมองของทางโอเล่เนี่ยเขาคือ Man of the Match ในเกมนัดนี้นะครับนะ แล้วก็เรื่องของมาคาแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมว่าโอ้โหมีความสุขมากครับที่นัดนี้เราสามารถบุกมาชนะได้ 3-0 แล้วก็เก็บ3แต้มเต็มได้นะครับเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับซึ่ง แรดฟอร์ดเนี่ยก็มีการออกมาหนุนหลังโอเล่ด้วยนะครับ แรดฟอร์ดบอกว่าผมคิดว่าโอเลกุนนาโซชาเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับทีมที่เราจะต้องเผชิญหน้าโดยตลอดอยู่แล้วนะครับเราทุกคนเนี่ยต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ผู้จัดการทีมเนี่ยบอกให้เราทำ วันนี้มันช่วยให้เราเนี่ยเก็บ3แต้มได้นะครับมันก็ต้องให้เครดิตเรื่องของการทำทีมการจัดทัพการเตรียมทีมของโอเล่ด้วยนะครับ ก็ให้เครดิตหลายๆด้านทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ผู้จัดการทีมอย่างโอเลกุนนาโซชานะครับส่วนเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็จาดอนซานโชเนี่ยนะครับ แกรี่เนวิลครับก็ได้มีการวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับหลังเกมทุกๆเกมนะครับโดยเฉพาะเกมที่พบกับสเปอร์นี่แหละ เรื่องของตำแหน่งของจาดอนซานโชเนี่ยถ้าเกิดแมนยูมาปรับใช้ 3-5-2 เนี่ย หลัง 3 เนี่ยมันจะไม่มีตัวริมเส้นทำให้จาดอนซานโชเนี่ยอาจจะตกที่นั่งลำบากนะครับทำให้เนวิลก็มีการตั้งคำถามครับว่าจะเป็นกรณีคล้ายๆกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกหรือเปล่านะครับซึ่งซานโชเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ครับถ้าเกิดยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่ง ให้กับทีมได้หรือว่าให้กับตัวเองได้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับต้องเค้นฟอร์มแล้วสำหรับจาดอนซานโช ส่วนเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเนวิลก็ตั้งคำถามโดยตลอดนะครับว่าไม่รู้ครับว่าใครเป็นคนต้นคิดว่าไปซื้อดอนนี่ฟันเดอร์เบกเข้ามานะครับเพราะว่าเข้ามาก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าโอเล่ก็แทบจะไม่ได้มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมเลยในช่วงหลังมานี้นะครับมีแต่รายชื่อเป็นผู้เล่นสำรองนะครับนะ นี่คือมุมมองของเนวิลส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนวิลก็ยังคง support โอเล่อยู่นะครับก็ได้มีการจี้ไปที่ทัพนักเตะนะครับว่าก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะ ประมาณสักเกือบ8 สัปดาห์10 สัปดาห์นะครับหลายสัปดาห์พูดง่ายๆนะครับว่า หลายสัปดาห์จนกว่าแมนยูจะเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็มีความลงตัวแล้วก็เหมาะสมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีผลงานอันย่ำแย่มากครับทัศนคติที่ไม่เหมาะสมในการเล่นนะครับทั้งเรื่องของเกมรับเกมรุกต่างๆนะครับมันแย่มากๆโดยเฉพาะในเกมพบกับ Liverpool ก็แพ้แบบหมดสภาพนะครับนะแต่ว่า จะไปโทษผู้จัดการทีมก็ไม่ใช่ต้อง ลงที่นักเตะนี่แหละที่แบบไม่มีการเล่นแบบเข้าฝักกันเองแล้วก็หาจุดสมดุลกันเองไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เนวิลให้คำสัมภาษณ์มาก็ยัง support เรื่องของการนำทีม ของโอเลกุนนาร์โซชาแล้วก็โยงไปที่นักเตะซะมากกว่าที่มีส่วนข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับและสำหรับประเด็นเกี่ยวกับข่าว gossip การซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจของแมนยูนะครับ ก็รายงานจาก MEN นะครับมีรายงานกันออกมาว่ามี4นักเตะที่แสดงความต้องการขอย้ายทีมแน่นอนนะครับในช่วงมกราคมนี้นะฮะมีใครบ้างครับก็รายแรกเป็นปอป็อกบานะครับซึ่งสถานการณ์ของป็อกบาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยก็เป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับที่เราทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ สถานการณ์เรื่องของสัญญาด้วยสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการการันตีโอกาสด้วยทำให้นักเตะก็ต้องการย้ายทีมนะครับตอนนี้ฟาราเบกก็คล้ายๆกันนะครับเรื่องของสถานการณ์โอกาสการลงสนามก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องย้ายด้วยเช่นเดียวกัน อองโตนี่มาร์เซียลก็เป็นอีกหนึ่งแข้งครับที่มีโอกาสย้ายทีมนะฮะเพราะว่าได้รับโอกาสน้อยมากๆในณปัจจุบันนะครับนะก็สถานการณ์3คนหลังเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าป็อกบาเนี่ยมันจะแตกต่างหน่อยป็อกบาเนี่ยยังพอเป็นตัวหลักยังพอได้รับโอกาสแต่ว่าปัญหาก็คือสัญญาจะหมดเท่านั้นเองนะครับก็เลยมีโอกาสย้ายทีมสูง ส่วนข่าวก็สิบอื่นๆนะครับก็มีรายงานเชื่อมโยงไปที่เดียโก้ซิโมโอเน่นะครับซึ่งรายงานจาก The Independent นะครับก็รายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยหวังที่จะมีการแต่งตั้งซิโมโอเน่กุนซือของทางแอตมาดริดนะครับถ้าเกิดมีการปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมในเร็วๆนี้นะฮะซึ่งเหตุผลเนี่ยทั้งสื่อเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยชื่นชอบการนำทีมของซิโมโอเน่มานานแล้วนะครับแล้วก็เคยคิดที่จะนำซิโมโอเน่เนี่ยมาเป็นกุนซือของแมนยูแทนที่เดวิดมอยอีกด้วยนะครับในตอนที่เดวิดมอยทำทีมแล้วก็ไปไม่รอดนะครับนะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้นนะครับจริงๆมีข่าวหนักมากนะซิโมเน่ในช่วงหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของกุนซืออื่นนะครับโรมาโน่ก็บอกว่าเบรนดอน โรเจอร์อีริกเทนฮากปอเชติโน่เนี่ยได้รับการชื่นชมชื่นชอบจากบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับแต่ว่าพวกเขาทั้งหมดทั้ง3คนเนี่ยยังมีเรื่องของงานที่วุ่นอยู่นะครับเบรนดอน โรเจอร์กับเลสเตอร์อีริกเทนฮากกับอาแจ็คนะครับแล้วก็พอร์ตกับเปเชเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปชี้นิ้วแล้วก็ดึงมาได้เลยนะครับเพราะว่าเขาติดภารกิจ ในแต่ละสโมสรแล้วก็ค่าชดเชยเนี่ยมันก็สูงด้วยนะครับนะ ส่วนในรายของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยนะครับ โรมาโน่บอกว่าคอนเต้ไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการกับแมนยูครับแล้วก็ไม่มีการเจรจาใดๆเลยนะครับแต่มันมีความตั้งใจจากคอนเต้ครับว่าเขาจะยอมรับงานถ้าเกิดแมนยูตัดสินใจที่จะมีการเปลี่ยน เรื่องของผู้จัดการทีมการคุมทีมนะครับ แล้วก็เรื่องของปอบ็อกบานะครับสปอร์ตอินเตเลียครับก็มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาว่าปอบ็อกบาเนี่ยไม่มีความต้องการที่จะต่อสัญญาใหม่กับแมนยูแล้วนะครับซึ่งจุดหมายปลายทางเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่แข้งรายเนี่ยจะกลับไปยูเวนตุสอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วก็เรอัล มาดริดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ปอบ็อกบาเนี่ยให้ความสนใจด้วยซึ่งก็รวมไปถึงในกรณีของเปเชนะครับที่ก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเปเชเขาใช้เรื่องของเม็ดเงินไปค่อนข้างเยอะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยต่างๆนะครับก็เลยทำให้อาจจะมีข่าวน้อยกว่าทีมอื่นๆไปแล้วนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ